อ่าเพื่อนๆคะมาดูกันค่ะว่าวันนี้พี่ส้มจะเอาอ่าผลลัพธ์จากการรับซื้อซากรถเก่าให้ดูนะคะว่าเออมันมีรายได้เท่าไหร่มาดูกันค่ะเพื่อนๆมาดูค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อพี่ส้มจะให้ดูรายรับของเดือนเริ่มจากเดือน มกราปีหกห้านะคะ อ่านี่นะคะ ก็ดูตรงตัวสีเขียวนะคะเนี่ยค่ะ อ่าวันนี้ได้สามพันนี่ในแต่ละวันนะคะเนี่ย สามพัน อ่าวันนี้วันที่เก้าได้พันห้า ยี่สิบแปดได้พันหนึ่งยี่สิบหกได้พันหนึ่ง ยี่สิบห้าได้สองพันห้านะคะอันนี้คือในแต่ละวันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะในแบบยอดสรุป อ่าอันนี้นะคะก็จะเป็นยอดสรุปจาก statement นะคะ statement ของพี่ส้มนะคะเนี่ย สาวรักษ์สิรินะ อ่าอันนี้เป็นของเดือนมกรา นะคะ ยอดของมกรายอดรวมนะคะสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อ่าเราก็มาดูนะคะนี่ วันที่สามได้พันหนึ่งนะคะวันที่ห้าได้สองพันอ่า วันที่เก้าได้พันหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ได้ทุกวันนะคะอ่าแล้วก็วันที่สิบสองได้พันหนึ่งสิบสองวันนี้ได้สี่พัน สิบเจ็ดได้พันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะสิบแปดได้สองพันอ่าทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูเดือน กุมภากันนะคะนี่ค่ะของพี่ส้มสาวรักษ์นะคะแล้วก็เดือนกุมภานะคะยอดกุมภายอดกุมภายอดรวมได้ห้าหมื่นสามร้อยนะคะห้าหมื่นสามร้อย อ่าเราก็มาดูยอดในแต่ละวันกันนะคะวันที่สามได้พันห้าวันที่ห้าได้สองพันห้า วันที่หกได้ห้าพัน ห้าร้อยก็มีนะคะอ่าวันที่เจ็ดนี่ได้ห้าร้อยวันที่เก้าได้พันห้านี่ได้สามพันสองอ่าไม่เท่ากันนะคะอ่า ต่อไปเราก็มาดูเดือนมีนาค่ะ นี่นะคะมีนาเดือนสามนี่นะคะเดือนสามมีนา ยอดรวมก็คือ สามหมื่นเจ็ดพันกว่าบาทเห็นไหมสามหมื่นเจ็ดพันอ่ะก็มาดูในแต่ละวันนะคะ วันที่สี่ได้สองพันวันที่หกได้พันหนึ่งวันที่แปดได้สี่พัน อ่ะวันที่สิบสองได้พันห้าอ่านะคะก็จะมาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเนี่ย อ่าแบบนี้นะคะ อ่าทีนี้ก็มาดูเดือนที่สี่ พี่ส้มสาวรักษ์นะคะเดือนที่สี่ก็คือนี่เดือนที่สี่เดือนที่สี่ได้สี่หมื่นเก้าพันนะยอดรวมนะคะ อ่ามาดูในแต่ละวันของเดือนที่สี่กันค่ะ วันที่หนึ่งเดือนสี่ได้สองพันวันที่สองได้สามพันพันห้าสามพันห้านะวันที่สิบได้พันห้าอ่าแต่ละวันจะไม่เท่ากันนะคะอันนี้ นะคะ ตามนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ
แล้วไปไงไป
ค่ะ อันนี้ก็เอ่อเป็นผลลัพธ์ของที่พี่ส้มทำอาชีพรับซื้อซากรถเก่านะคะ ซึ่งพี่ส้มอ่ะเริ่มจากปี หกสาม นะคะ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นผลลัพธ์ล่าสุดเลยของปี หกห้า นะคะ ที่พี่ส้มทำรับซื้อซากรถเก่าได้รายได้แบบนี้นะคะ ตามนี้เลยค่ะค่ะ ก็วันนี้นะคะ พี่ส้มก็จะมาเอ่อพามาดูนะคะ ว่าพี่ส้มทำงานในแต่ละวันยังไงบ้างนะคะ โดยที่ว่าพี่ส้มเนี่ยทำอาชีพรับซื้อซากรถเก่าจากมือถือเครื่องเดียวแบบนี้นะคะ อ่ะ ก็ไม่ได้ใหม่มาก ธรรมรุ่นธรรมดาเนี่ยค่ะ สามารถหาเงินได้ในแต่ละวันนะคะ มาดูกันค่ะว่าพี่ส้มทำยังไง มาดูค่ะ อ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นเคสที่ว่าลูกค้าส่งรูปภาพรถมาให้เรานะคะ ว่าอยากขายซากรถ เราพี่ส้มก็จะให้ดูนะคะว่าในแต่ละวันพี่ส้มก็คุยกับลูกค้าแบบนี้นะคะ แบบนี้ อ่านะคะ อ่า แล้วก็จะมีการเสนอราคากันไปนะคะ แบบนี้ค่ะ นะ ในแต่ละวัน อ่ะ สรุปสุดท้ายมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ พี่ส้มก็นัดแล้ววันนี้ สองทุ่มสามสิบสอง อ่ะ นี่ค่ะ จบเคสวันนี้ หนึ่งเคสนะคะ ซึ่งก็คือเคสนี้พี่ส้มก็จบลูกค้านัดเรียบร้อย เราก็จะได้เงินจากซากรถเก่า โดยที่พี่ส้มทำงานที่ไหนก็ได้ โดยใช้มือถือเครื่องเดียวค่ะ อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ แบบนี้เลยค่ะสำหรับเพื่อนนะคะที่มีปัญหานะคะ โดนทวงหนี้บัตรเครดิตอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็หาทางออกไม่เจอนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ พี่ส้มนะคะก็เคยเจอสถานการณ์แบบนั้นมาก่อนนะคะ ที่พี่ส้มรอดมาได้ทุกวันนี้นะคะ ก็เพราะว่าพี่ส้มนะคะได้มาเจออาชีพรับซื้อซากรถเก่านะคะ แล้วก็พี่ส้มนะคะก็ลองเอ่อทำเป็นอาชีพเสริมก่อนนะคะ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ จนเกิดผลลัพธ์นะคะ เหมือนในวิดีโอที่เพื่อนเห็นในตอนแรกแบบนั้นเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ทุกวันนี้นะคะ พี่ส้มก็เอ่อมีเงินนะคะ มาจ่ายหนี้บัตรที่โดนทวงนะคะ ได้ครบหมดแล้วนะคะ ซึ่งกว่าจะผ่านตรงจุดนั้นมาได้นะคะ ก็เอาเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยพี่ส้มเนี่ยก็ตั้งใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็พี่ส้มเนี่ยก็ทำเอ่ออาชีพรับซื้อซากรถเก่านะคะ ทำทุกวันนะคะ แล้วก็พี่ส้มก็มีการคุยกับลูกค้าทุกวันนะคะ แล้วก็ปิดการขายได้เกือบทุกวันนะคะ จนทำให้พี่ส้มเนี่ยนะคะ มีเงินนะคะมาจ่ายหนี้บัตรเครดิตได้เร็วขึ้นนะคะ สำหรับเพื่อนนะคะที่มีปัญหาโดนทวงหนี้บัตรเครดิตอยู่ตอนนี้นะคะ เอ่อ ก็ลองมาทำอาชีพรับซื้อซากรถเก่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็ใช่ว่าเพื่อนๆทุกคนจะสามารถทำอาชีพรับซื้อซากรถเก่านี้ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากรู้ว่าตัวเองเหมาะกับการทำอาชีพรับซื้อซากรถเก่าไหม จะทำได้ไหมนะคะ ง่ายๆก็คือเพื่อนๆนะคะ คลิกที่ เอ่อ ปุ่มใต้วิดีโอนี้นะคะ แล้วพี่ส้มก็จะช่วยประเมินให้นะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยเหมาะกับการทำอาชีพรับซื้อซากรถเก่าหรือเปล่านะคะ อ่า หลังจากนั้นที่เพื่อนๆกรอก เอ่อ ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ส้มก็จะส่ง สาม ขั้นตอนในการทำ เอ่อ ในการเริ่มต้นทำอาชีพรับซื้อซากรถเก่า ไปให้นะคะ แล้วเจอกันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ